วิธีการชำระและคืนเงิน Pay Next Extra ยืมและคืนด้วยนะครับทำให้ดูเลย สำหรับวิธีการจ่ายหนี้ Pay Next Extra นะก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ แต่อย่าลืมนะ คุณต้องเติมเงินผ่านแอป True Money Wallet ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วค่อยไปคืนเงินนะ ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าการชำระหนี้เนี่ยมันจะมี สอง กรณีนะครับ คือ หนึ่งชำระเมื่อครบกำหนด อันที่ สอง คือชำระก่อนกำหนดนะ มันต่างกันที่ว่าถ้าเกิดคุณชำระเมื่อครบกำหนดเนี่ย คุณจะสามารถเลือกผ่อนได้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณชำระเลยเนี่ยก็จะเลือกผ่อนไม่ได้เท่านั้นเอง สวัสดีครับ ผมปันจากช่องผ่อนยืมกู้ออมนะครับ ก็เป็นช่องที่ทำเกี่ยวกับเรื่องสินเชื่อถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับ แล้วผมจะบอกด้วยนะครับว่าต้องไปสมัครที่ไหนกู้ที่ไหนนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มิจฉาชีพเนี่ยมาหลอกลวงคุณนะ ยังไงถ้าเกิดคลิปนี้เป็นประโยชน์เนี่ยรบกวนกดถูกใจกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ ส่วนเรื่องกู้เงินนะครับ กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะครับสำคัญมากๆเลยนะ เราต้องรักษาเครดิตของเราให้ให้ดีเลยนะครับ ให้เข้ามาที่หน้าสินเชื่อก่อนนะ ใครหาไม่เจอกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เพื่อเข้าไปที่หน้า dashboard ของ Pay Next Extra ได้เลย ก็จะแสดงให้ดูก่อนเลยนะครับว่าถ้าเกิดเราจ่ายก่อนกำหนดเนี่ยจะเป็นยังไงนะ อย่างอันเนี้ยผมยืมมา สามพัน บาท วันต่อมานะครับ ผมก็จะคืนเงินนะครับ ก็ยังขึ้น สามพัน บาทนะ ผมก็กดชำระสินเชื่อด้านล่างได้เลย หน้าชำระสินเชื่อเนี่ยก็จะให้เลือกสินเชื่อที่ต้องการชำระ ซึ่งเราสามารถกดได้ที่นี่ กดที่เป็นตัวสีฟ้าๆนะครับ ถึงจะจ่ายได้นะ หน้าชำระสินเชื่อก็จะบังคับให้เลือกช่องล่างอย่างเดียวเท่านั้น คือจำนวนเงินที่ต้องชำระ โดยเขาจะบอกยอดปิดหนี้มาด้วย เพราะเราจ่ายก่อนกำหนดเรียกเก็บ กรณีเนี้ยผมยืมมา สามพัน บาทเมื่อวาน แล้ววันนี้จ่ายเพื่อปิดหนี้เลยเนี่ย ดอกเบี้ยหนึ่งวัน สองบาท ห้า สตางค์นะครับ สรุปผมต้องจ่ายเงินทั้งหมด สามพัน สอง บาท จุดศูนย์ห้า เพื่อปิดหนี้และเขาไม่ให้จ่ายเกินนะครับ แต่ใครจะโปะก็ได้นะครับ ร้อยหนึ่งพันหนึ่งเนี่ยไม่มีปัญหานะ ลดดอกเบี้ยไปในตัว แต่เดือนหน้าคุณก็ต้องจ่ายอยู่ดีนะ ผมจ่ายไป สามพัน สอง บาท จุดศูนย์ห้า แล้วกดตรวจสอบข้อมูล หน้ายืนยันการทำรายการก็จะบังคับให้ชำระผ่าน True Money เท่านั้น เสร็จแล้วก็กดจ่ายได้เลย ก็จะทำรายการสำเร็จแล้ว จ่ายหนี้เรียบร้อยแล้ว กลับคืนสู่หน้าร้านค้าได้เลยนะครับ รอให้ระบบตัดหนี้เสร็จก่อนนะครับ ก็จะกลับมาที่หน้า Dashboard Pay Next Extra ก็จะเห็นยอดเงินที่หายไปนะครับ เหลือศูนย์บาทแล้ว วงเงินกลับมาที่ สามหมื่นสามพัน บาทด้วย และเราก็สามารถกดถอนเงินได้อีกเรื่อยๆนะครับ ส่วนถ้าเราจ่ายเงินตรงตามงวดเนี่ย ก็จะมีให้เลือกเพิ่มเติมนะครับ คือชำระเต็มจำนวน หรือว่าเลือกระยะเวลาในการผ่อนนะครับ โดยชำระเต็มจำนวนเนี่ยคือการปิดหนี้ในเดือนก่อนหน้านั้นทั้งหมดนะครับทำให้เราเนี่ยไม่โดนดอกเบี้ย ซื้อก่อนจ่ายทีหลัง และตรงนี้รวมถึงหนี้การผ่อนด้วยนะ แต่ว่าจะไม่เป็นการโปะนะครับ ส่วนเลือกระยะเวลาในการผ่อนเนี่ยก็จะคิดจากยอดการซื้อของเท่านั้น อย่างเช่นในคลิปนี้ผมซื้อของแบบจ่ายทีหลังเนี่ยห้าร้อยบาท ถ้าผมเลือกผ่อนเนี่ยก็กดเลยนะครับ เขาก็จะมีบอกเลยว่าชำระกี่เดือนต้องจ่ายกี่บาทต่อเดือนนะครับ ซึ่งตัวเลขเนี้ยรวมยอดหนี้และดอกเบี้ยเสร็จหมดแล้วนะ จ่ายครบจบหมดนะครับนะ แต่ถ้าเกิดคุณจ่ายก่อนเนี่ยดอกเบี้ยลดลงด้วยนะ เขาให้ผ่อนนานสุด สามสิบหก เดือน แล้วกดตกลงและยืนยันจ่ายงวดแรกได้เลย ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการจ่ายเงินชำระหนี้ Pay Next Extra ขอแจ้งก่อนนะครับ มันมีผ่อน สี่สิบแปด เดือนด้วยนะครับ แต่ว่าคุณเนี่ยต้องไปซื้อที่หน้าร้าน แล้วก็ให้เขาเนี่ยผ่อนที่หน้าร้านเลยนะครับนะ ตามที่ผมเข้าใจนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการจ่ายเงินชำระหนี้ Pay Next Extra